สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอ น้ำแดงหมักใบ เนียมหอม นี่ ผมจะใช้ใบเนียมหอมประมาณ 8 ใบ เพราะใบค่อนข้างที่จะใหญ่ เดี๋ยวเราต้องเอาใบเนียมหอมไปอังไฟ ให้สลดสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามา เริ่มวิธีการหมักกัน โอเคครับ นี่เราได้ ใบเนียมหอมที่ย่างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะมาลอง หมัก ต่อเลยแล้วกันนะครับ เปิดขวดก่อนเลย เอาใบเนียมหอม ใส่เข้าไปเลยครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย ปิดฝา แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ 9-10 ชั่วโมง แล้วเราก็มาถ่ายออก เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ครับ ก็ครบ 9 ชั่วโมงแล้วนะครับ ที่เราหมักน้ำแดงใบเนียมหอมกัน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายขวดกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำแดงหมักใบเนียมหอม หอมมากนะครับ เพื่อนๆลอง เอาไปทำกันดู ส่วนขวดที่เหลือนี่ เราสามารถหมักได้อีกหนึ่งรอบนะครับ จะใช้ระยะเวลาหมักที่ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนานกว่าเดิม อาจจะใช้สักประมาณ 12 ชั่วโมงถึง 15 ชั่วโมงก็ได้ นะครับ ก็ แค่นี้ครับ เรียบร้อย